ตัวที่กำลังเห็นนี่คือ ปั้มน้ำนะครับ จะเห็นรอยน้ำหยดรั่วออกจากปั้มน้ำ ปั้มน้ำเป็น เปรียบเหมือนหัวใจหลักของระบบระบายความร้อนนะครับ ซึ่งจะมีการหมุนเวียนของ น้ำที่มี ความร้อนไปสู่ แผง รังผึ้งของหม้อน้ำ ซึ่งที่แผงรังผึ้งของหม้อน้ำจะมีพัดลม ที่ช่วยระบายความร้อนออกจาก ตัว หม้อน้ำนะครับทำให้ น้ำ มีอุณหภูมิที่ลดลง สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวในการเปลี่ยน อุปกรณ์ที่มีส่วนสำคัญในระบบ ระบายความร้อนนั่นก็คือปั้มน้ำ รถ แบบที่ทำก็คือ Honda Civic FD นะครับ Honda Civic FD จะมี สอง รุ่นนะฮะใช้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด และก็ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ก็คือเครื่อง สองพัน ซีซี กับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ใน ฝั่งสีแดงนะฮะที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะใช้เครื่อง อาร์ สิบแปด ส่วนรถสีขาวเนี่ยจะใช้รหัสเครื่อง K20a นะครับ สำหรับตัว ปั้มน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับในส่วนของเครื่อง K20a นะครับ K20a เนี่ย อุปกรณ์ค่อนข้างจะแน่นกว่าตัว อาร์ สิบแปด นะครับ ถ้าพูดถึง ในด้าน สรีระของเครื่องยนต์เนี่ย ตัว เค ยี่สิบ เนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาในตัว K ยี่สิบ เอ เนี่ย ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ มือแทบจะล้วงลงไปใน ในซอกของเครื่องยนต์เนี่ยแทบจะ ทำงานได้ลำบากมากนะครับ ตัวปั้มน้ำเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางของเครื่องนะครับ ผมใช้เวลาสักพักในการถอดของตัวปั้มน้ำออกไปนะครับ ในตัวของ ตัวดันสายพานหน้าเครื่องของ K20a กับ ตัว อาร์ สิบแปด เนี่ย ผม มีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ว่า ตัว K20a ทำทำได้ดีกว่านะครับ ตัว อาร์ สิบแปด เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน็อตตัวที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยชอบหักนะหรือว่าชอบขาดมากเลย ไม่ใช่ว่า ชอบเลยอย่างเดียวนะฮะคือมันเป็นประจำเลยนะฮะโดย โดยบุคลิกของตัว อาร์ สิบแปด นะแต่ตัว เค ยี่สิบ เนี่ย จะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าการเสื่อมสภาพเนี่ยก็พอๆกันนะครับเพราะว่าตัวดันสายพานหน้าเครื่องเนี่ยมันก็จะต้องมีอายุการใช้งานเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องดันให้สายพานหน้าเครื่องตึงนะครับในขณะที่เราเร่งเครื่องหรือว่าเราเหยียบคันเร่งลงไปแรงๆมันจะมีความตึงขึ้นมานะครับพอเราผ่อนคันเร่งลงมาปุ๊บมันก็จะ ความตึงของมันก็จะลดน้อยลงมานิดหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ว่าลดลงมาแบบรวดเร็วนะครับ มันจะยังคงสภาพความตึงของสายพานตลอดระยะเวลาที่เครื่องยนต์เราติดเครื่องอยู่ฉะนั้นรถรุ่นใหม่ที่มีตัวตั้งสายพานอัตโนมัติจะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับ การตั้งสายพานเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่อง สายพานมันร้องนะครับแต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับพอมันเสียเลยก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนออกไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราสามารถตั้ง ความตึงของสายพานได้นะครับแต่ว่าพอใช้ไปสักระยะหนึ่งสายพานเริ่มสึกเนี่ยมันก็จะร้องเราก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับแต่ว่าตัวที่ผมกำลังทำอยู่นี่เป็น เค ยี่สิบ เอ เนี่ย มันตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ ด้วยความที่มันสะดวกสบายมันก็ต้องแลกมากับเวลาที่มันเสียนะครับเราก็ต้องจ่ายเยอะมากหน่อยนะในการเปลี่ยนตัวตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือตัวปั้มน้ำนะตัวปั้มน้ำตัวผู้เล่ของปั้มน้ำเนี่ยจะถูก อัดเข้าไปในแกนกลางของปั้มน้ำเลยนะจะไม่มีการถอดตัวผู้เล่ออกไปนะฉะนั้น ที่เขาสร้างมาให้มันใหญ่เนี่ย มันเหมือนกับมันมันทดรอบนะครับมันทดรอบนะครับ ปั้มน้ำตัวนี้มี น้ำซึมออกมาน้ำรั่วออกมามันจะทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ถ้าเราไม่ ดูแลหรือว่าไม่ จัดการบำรุงรักษานะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นปั้มน้ำตัวใหม่นะครับฝั่งขวามือเป็นปั้มน้ำตัวเก่าจะมีโอลิง เป็น ปะเกแทนปะเกนนะครับตัวของ เค ยี่สิบ เอ รวมทั้งตัวของ อาร์ สิบแปด เนี่ยก็หลักการเหมือนกันนะแต่ตัว อาร์ สิบแปด จะมีขนาดที่เล็กกว่านะ เค ยี่สิบ เอ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับผมใช้เวลา ในการทากาวเข้าไปที่ซีลของ ปั้มน้ำนะครับเพราะว่า เพื่อป้องกันการรั่วซึมนะฮะสาเหตุที่เราต้องใช้กาวด้วยนะเพราะว่าเมื่อโลหะหรือว่าอลูมิเนียมนะที่ที่เป็นเสื้อประกบของปั้มน้ำเนี่ยเวลาเราใช้งานมานานๆเนี่ยมันจะมีการ สึกหรอนะฮะหรือว่ามันจะเกิดเขาเรียกสนิมนะฮะสนิมของอลูมิเนียมนะครับมันคือมันผุมันก่อนนะครับ ฉะนั้นเราต้องมีเอาเอากาวเข้าไปช่วยด้วยนะไม่ใช่ว่าเราใช้ โอลิงที่แถมมากับตัวปั้มน้ำแล้วมันจะทำให้ปั้มน้ำอยู่เนี่ยมัน มันมันอาจจะไม่ไม่มั่นใจในการทำงานนะก็ใส่กาวลงไปด้วยนะมันก็จะทำให้ชิ้นงานเราเนี่ย ป้องกันไม่ให้น้ำมันเล็ดลอดออกไปได้นะที่สำคัญคือเวลา รื้อเนี่ยมันยากนะครับฉะนั้นต้องทำทีเดียวให้มันจบไปเลย มีหลายวิธีในการเปลี่ยนปั้มน้ำนะครับ บางบาง พี่พี่ช่างบางคนอาจจะรื้อทั้งตัวเสื้อที่ประกบปั้มน้ำออกมาเลยนะครับมันก็จะทำได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่วิธีที่ผมทำเนี่ยเป็นวิธีลัดนะฮะคือผมจะไม่ถอดเสื้อประกบตัวในออกไปเพราะว่าถ้าถอดเสื้อประกบตัวในซึ่งเป็นตัวล่างเนี่ยออกไปเนี่ยมันจะ ใช้เวลาในการทำงานเนี่ยนานมากกว่าเดิมอีกนะเพราะต้องถอดไดชาร์จออกไปถอดหม้อน้ำออกไปเพื่อจะเอาเสื้อตัวล่างออกมาด้วยนะครับเวลาใส่ปั้มน้ำมันจะใส่ง่ายๆนะฮะแต่ว่าวิธีของผมเนี่ยเวลาใส่ปั้มน้ำจะใส่ยากมากนะครับแต่ว่าต้องใช้ความอดทนในการใส่นะครับเพราะว่าน็อต มันมีขนาดที่เล็กนะครับใช้เบอร์สิบนะครับแล้วก็พื้นที่ในการขันน็อตเนี่ยมันพื้นที่จำกัดนะครับฉะนั้น มันมีหลากหลากหลายวิธีแต่ผมเลือกวิธีที่ อาจจะ ทำยากหน่อยนะก็คือถอดเฉพาะปั้มน้ำออกไปนะครับเดี๋ยวพี่ช่างบางคนอาจจะ มาบอกว่า ถอดแบบนี้ไม่ถูกมันต้องถอดทั้งเสื้อออกมานะถึงจะใส่ได้นะแต่ว่ามันมีมันมีกรรมวิธีนะผมพยายาม รวบรัดขั้นตอนแล้วก็ ใช้เวลาน้อยที่สุดแต่ว่างานที่ออกมาก็ เหมือนกับ ที่เราถอดทั้งเสื้อออกมาได้เหมือนกันนะครับผม ยังไงเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวปีใหม่ก็ตรวจตารถให้ดีนะครับว่ามีรอย หยด รอยรั่วของน้ำหรือว่ารอยหยดรอยรั่วของน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์ น้ำมัน power นะฮะก็ต้องดูให้ดีน้ำมันเฟืองท้ายก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับเพราะว่าจุดเล็กๆที่เราคิดว่ามัน มันออกมานิดเดียวเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันออกมาเยอะนะฮะแล้วก็เวลามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่ดูเกจความร้อนหรือว่าไม่ดูหน้าปัดแผงหน้าปัดเนี่ย เวลาอุปกรณ์ที่มัน เสียหายมันโชว์ขึ้นมาเนี่ย เรามองไม่เห็นหรือว่าเราอาจจะ ไม่ได้สนใจหรือว่าขับรถเปิดเพลงฟังอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เราเนี่ยเกิดความเสียหายได้ฉะนั้นเวลาน้ำ หล่อเย็นเนี่ย เราเราควรเลือก สีของน้ำหล่อเย็นให้มันแบบมีสถานะเวลามันหยดเราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีเขียวนะครับหรือว่าสีฟ้าอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะฮะเวลามันรั่วมันซึมเนี่ยเราจะได้มองเห็นนะครับเพราะว่า น้ำของแอร์เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นน้ำใสๆเหมือนกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดว่า ปั้มน้ำหยดลงไปเนี่ยมันก็คือเป็นน้ำแอร์นะฉะนั้นอันนี้ผมก็อยากฝากเตือนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจุดเล็กๆมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินโดยใช้เหตุเลยนะครับ ในส่วนของรถที่ พื้นที่แคบๆเนี่ย บางอย่างก็ต้องใช้เทคนิคในการ ถอดในการใส่ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับรถบางคันพื้นที่มันกว้างมันใหญ่นะฮะอย่างตัว ตัว เอฟ ดี นี่ก็ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้กว้างมากนะครับบางอย่างมันถอดง่ายบางอย่างก็ถอดยากก็สลับกันไปแต่ตัวของ K ยี่สิบ เอ เนี่ยค่อนข้างที่จะถอดยากเลยนะฮะผมบอกได้เลยเลยถอดยากเอาเกียร์ลงมาก็ยากเหมือนกันนะครับผมเคยเปลี่ยนเกียร์ของตัว เอฟ ดี เนี่ยที่เป็นเครื่อง สองพัน เนี่ย ถอดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาเลยนะครับ ฉะนั้นเวเวเวลาที่ เจอรถที่ คันที่ ซีซีเยอะแล้วก็เครื่องบล็อกที่มันใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ พื้นที่ที่มันแคบๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ความใจเย็นกับมันด้วยนะฮะค่อยๆถอดออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะไม่งั้นมันจะทำงานยากลำบากมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ มีคลิปที่ผม ทำหัวฉีดของ อาร์ สิบแปด โดยการใส่ หัวฉีดของ K ยี่สิบ เอ นะครับ ตัวเนี่ยนี่คือรูปร่างหน้าตาของเครื่อง K ยี่สิบ เอ ที่กำลังทำอยู่นะครับ ส่วนตัว อาร์ สิบแปด เนี่ยก็คือตัวรถของคันสีแดงนะครับ อาร์ สิบแปด เนี่ย จะสามารถใส่หัวฉีด K ยี่สิบ เอ ได้หรือไม่นะฮะมีวิธีการทำยังไงนะครับแล้วก็ใส่ยังไงทำให้รถเนี่ยมัน เพิ่มสมรรถนะของรถได้ยังไงนะก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามผมนะครับ คนที่กดติดตามผมแล้วก็ผมก็ขอบคุณมากมายเลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามก็ยังไงก็ช่วยกดติดตาม ผมด้วยนะครับเพราะว่า เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่า เวลาผมใส่หัวฉีด K ยี่สิบ A เนี่ย ผมจะใส่ยังไงแล้วก็มีวิธีการทำยังไงนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์เลยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับ ทีมงานนะ เพื่อจะได้สร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ดูนะครับทุกคอนเทนต์พวกเราตั้งใจทำนะครับแล้วก็พวกเราอยากนำเสนอว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะเผื่อเพื่อนๆที่ใช้รถจะได้เห็นว่าทำยังไงทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องติดไว้นะฮะ ต้องมีการ เช็คน้ำให้เต็มระบบนะเพราะว่าถ้าเราเติมน้ำโดยไม่มีการ ไล่ลมเนี่ยมันจะเกิด เขาเรียกว่าสุญญากาศอยู่ภายในนะฮะ ฉะนั้นสุญญากาศเวลาเราใช้งานไปเนี่ยมันจะเกิด overheat ตามมาฉะนั้นจะต้องดูให้ดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม